ALL CHANNEL วันนี้เราพามางานแถลงข่าวการแสดงโขนประกอบแสงสีณวัดไชยวัฒนาราม เรื่องรามเกียรติ์ชุดสัจจะพาลีณพระที่นั่งอิศราวินิจฉัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร จัดโดยสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยา เมื่อมาถึงที่งานก็จะมีจุดลงทะเบียนพร้อมของที่ระลึกถัดมาเป็นภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวการแสดงโขนจากอธิบดีกรมศิลปากร ผู้อำนวยการสำนักการสังคีต กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยา ถัดมาเป็นภาพงานแถลงข่าวเพื่อเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมงาน และเพื่อสืบสานเชิดชูวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนาและศิลปวัฒนธรรม และแล้วก็มาถึงตัวอย่างการแสดงโขน ซึ่งการแสดงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงประกอบแสงสีเรื่องรามเกียรติ์ชุดสัจจะพาลีณวัดไชยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แค่การแสดงตัวอย่างบอกเลยว่าจัดเต็มทั้งแสงสีเสียง หากใครได้มารับชมการแสดงจริง รับรองว่าตื่นตาตื่นใจและสนุกแน่นอน สำหรับใครที่สนใจอยากมาชมการแสดงโขนประกอบแสงสีเรื่องรามเกียรติ์ชุดสัจจะพาลีณวัดไชยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแบบเต็มรูปแบบ งานนี้มีขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้าโมงครึ่ง สามารถเข้าชมฟรี โดยชำระค่าเข้าชมโบราณสถานเพียงท่านละ สิบ บาท ซึ่งรายได้ในส่วนนี้ทางโบราณสถานจะไปบำรุงสถานที่ต่อไป อย่าลืมมาชมการแสดงโขนกันเยอะๆนะ รับรองว่าสนุกแน่นอน